สติหมายถึงการระลึกได้นะ <coughs> สติเป็นอย่างนี้ ขณะที่โยมกำลังเพลินกับอารมณ์เนี่ย โยมจิตรับรู้อารมณ์กำลังเพลินคิดเพลินๆเช่นคิดอดีตเพลินๆอยู่ แล้วโยมก็ กลับมานึกถึงลมหายใจอารมณ์นี้จะดับไปทันทีเห็นนะอารมณ์ที่กำลังเพลินจะดับ ลมหายใจจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง อาการระลึกได้กลับมาเนี่ย <coughs> ผู้เจ้าเรียกว่า สติแปลว่าการระลึกได้ นะ ระลึกได้กลับมา จิตกำลังเพลินอยู่ปั๊บเราดึงกลับมา สติ และเมื่อเรารู้ตัวอยู่กับกายหรือลมหายใจ เรียกว่าสัมปชัญญะ เพราะนั้นสติเกิดขึ้นแป๊บเดียว นะ แล้วที่เหลือจะเป็นสัมปชัญญะความรู้ตัว ถ้าโยมดำรงสัมปชัญญะ ให้ต่อเนื่องยาวนานในอารมณ์อันเดียวนี้ต่อไปได้เรื่อยๆเช่นรู้ลมยาวนานไปเรื่อยๆ เรียกว่าสมาธิ คือความตั้งใจมั่นในอารมณ์อันเดียวเห็นนะสติระลึกได้กลับมาเป็นสัมปชัญญะสัมปชัญญะต่อเนื่องเรียกสมาธิเข้าใจไหม ตัวสัมปชัญญะนั่นแหละคือตัววิญญาณ วิญญาณที่เข้ามารู้อยู่กับลมหายใจ นะแค่นั้นเอง นะ ผู้เจ้าตรัสเรื่องสติอีกว่าบางคนบอกว่าสติคือพระพุทธเจ้า สติคือการจำสภาวะได้สติคือไอ้โน่นไอ้นี่ แต่ผู้เจ้าบอกว่าสติเป็นที่แล่นไปสู่วิมุตติ สติเนี่ย จะนำพาเราเข้าสู่วิมุตติ เพราะจริงๆแล้ว <coughs> การที่จิตกำลังเกาะอารมณ์นี้อยู่ แล้วมีสติระลึกรู้กลับมาที่อารมณ์นี้คือกายอย่างเนี้ยนะสมมติเอาแค่สองอารมณ์สมมุติว่ากำลังคิดอดีต และโยมทิ้งปั๊บกลับมารู้ลม จิตหรือผู้รู้ไม่ได้วิ่งจากอารมณ์นี้มาปั๊บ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 มาหาลมหายใจไม่ใช่นะโยมนะ ร้อยทั้งร้อยเข้าใจผิดหมด เหมือนกับภิกษุชื่อสาติเกวัตบุตรในครั้งพุทธกาล จะคิดว่าวิญญาณเนี่ยเวียนว่ายตายเกิดวิญญาณเนี่ยวิ่งไปอารมณ์นี้วิ่งไปภพนั้นวิ่งไปภพนี้ไม่ใช่ ผู้เจ้าว่าสาติว่าโมฆบุรุษบุรุษผู้ว่างเปล่าจากความดีใครสอนเธอ สั่งประชุมสงฆ์ ถามพระทั้งหมดว่าใครเคยได้ยินพระตถาคตสอนว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดไม่มีเห็นนะ ขัดกับชาวพุทธเราเยอะเหมือนกันนะ <laughs> เรานึกว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิด แต่จริงๆขณะที่ เรามีสติ จิตกำลังเพลินกับอารมณ์นี้แล้วดึงกลับมาที่ลมหายใจเนี่ยสัจจะความจริงเป็นอย่างนี้วิญญาณที่กำลังเพลินอยู่นี้จะดับ วิญญาณดวงใหม่จะเกิด นี่เกิดดับตรงนี้ เพราะฉะนั้นขณะที่มีสติที่พระเจ้าบอกสติเป็นที่แล่นไปสู่วิมุตติมันผ่านวิมุตติแป๊บนิดเดียวเพราะขณะที่วิญญาณคนละดวงกันมันจะต้องมีรอยต่อ เพราะมันไม่ใช่วิญญาณดวงเดียวกันเห็นไหม แต่มันเกิดดับเร็วมาก นะนั้นวิญญาณดวงนี้ดับวิญญาณดวงใหม่เกิดทันที และ ผู้หลงเข้าไปยึดวิญญาณดวงใหม่ทันที นะ เพราะนั้นตรงเนี้ย น้อยคนจะเห็น และผู้เจ้าบอกเลยว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับในธรรมไม่อาจจะเห็นเลยว่าจิตเกิดดับเพราะมันเร็วมาก นะอุปมาแห่งความเร็วยังไม่ แทบจะหาอุปมาได้ยากด้วยซ้ำ โดยปกติผู้เจ้าจะอุปมาเปรียบเหมือน ฟองน้ำเม็ดฝนที่ตกลงบนผิวน้ำแล้วเกิดเม็ดฟองในแม่น้ำลำธารไหมเม็ดฟองเกิดเกิดดับเกิดดับเกิดดับเป็นแสนเป็นล้านฟองเลยเต็มไปหมดเลย นั่นน่ะการเกิดดับของจิตเร็วมาก นะ โยมจะสังเกตไม่ทัน จะเหมือนกับไฟแผงโฆษณาที่มันวิ่งอะโยม ถามว่าพอโยมไปดูใกล้ๆไฟมันวิ่งจริงไหมไม่ใช่ดวงหนึ่งดับดวงหนึ่งเกิดดวงหนึ่งดับดวงหนึ่งเกิดใช่ไหม หลักการเดียวกัน เวลาจิตไปสู่อารมณ์หนึ่งไปสู่อีกอารมณ์หนึ่งดวงหนึ่งจะดับดวงหนึ่งจะเกิดจากอารมณ์นี้ไปอารมณ์นี้ดวงนี้จะดับดวงนี้จะเกิดมันจะเกิดต่อเนื่องกัน เพราะนั้นไม่มีวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดวิญญาณเกิดดับตลอดเวลา โยมก็จะสงสัยว่า แล้วใครมันเป็นคนรับกรรมถ่ายทอดกรรมเกิดในภพนั้นภพนี้มันใคร ผู้เจ้าเรียกผู้นี้ว่าผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูก มันมีสภาวะธรรมหนึ่งมันไม่มีชื่อเรียกอะโยม ผู้เจ้าก็เรียกตรงๆว่าผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มันมีสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งมีความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นมัน และมีตัณหาความอยากเป็นเครื่องให้เราเนี่ยผูกยึดติดอยู่ในภพ ในสังสารวัฏทำให้ออกไม่ได้ นะยึดติดอยู่ในขันธ์ทั้งห้ายึดติดวิญญาณยึดติดจิตนะที่เราเรียกว่าเวียนว่ายตายเกิดซึ่งมันไม่ใช่มันจะเกิดดับเกิดดับของมันตลอดเวลา มันไม่รู้เรื่องอะไรตัววิญญาณขันธ์หรือจิต นิยามเรียกชื่อนะมี3ชื่อนะจิตมโนวิญญาณให้ทราบตั้งแต่แรกผู้เจ้าใช้3ชื่อแทนวิญญาณขันธ์ตัวเดียว จิตมโนวิญญาณคืออันเดียวกัน อย่าไปสงสัยว่าจิตใจวิญญาณ มันคืออะไรตัวเดียวกันนะตัวที่รู้อารมณ์อารมณ์อะไรที่มันไปรู้สี่ธาตุนี้ รูปเวทนาสัญญาสังขารสี่ธาตุนี้ผู้เจ้าเรียกวิญญาณฐิติฐานที่ตั้งของวิญญาณ มันจะวนอยู่สี่ธาตุนี้วิญญาณ โยมนั่งสมาธิคืนนี้ก็ได้ดูจิตเราจะคิด ถ้าไม่ไปคิดอดีตก็ไปคิดอนาคตก็ไปรับรู้สุขทุกข์พอใจไม่พอใจวนกลับมากายมันจะวนอยู่แค่สี่ธาตุนี้ ไม่หนีไปจากนี้ นี่เป็นความรู้โสดาบัน ถ้าโยมได้โสดาบันเนี่ย โยมจะรู้เลยว่าวิญญาณ วนอยู่ในสี่ธาตุนี้ไม่เวียนเลยไปจากสี่ธรรมธาตุนี้ วิญญาณรู้ได้แค่นี้ นะ เพราะนั้นการที่มีสติกลับมาเนี่ย ถ้าเป็นภาพ slow motion นะ จากอารมณ์หนึ่ง สมมติจากอารมณ์นี้ไปอารมณ์นี้ จิตที่รับรู้ลมหายใจปั๊บ ดับ โยมลองหยุดภาพนี้วิญญาณดวงที่รู้ลมหายใจเนี่ยดับไปแล้ว ลมคือรูปก็ดับรูปดับวิญญาณดับ วิญญาณดวงใหม่ยังไม่เกิดนามธรรมก็ยังไม่เกิดณเสี้ยววินาทีเนี้ย1 ในล้านวินาทีเนี้ย เป็น สภาวะที่ไม่มีวิญญาณและไม่มีนามรูปแค่ช่วงเวลานิดเดียว พุทธเจ้าตรัสว่าที่ใดไม่มีวิญญาณไม่มีนามรูปเอเสวันโตทุกขสัจนั่นแหละคือที่สุดของทุกข์ แต่มันเกิดแค่เสี้ยววินาทีเดียวเพราะนั้นเราเนี่ยเวลามีสติปุ๊บผ่านนิพพานตลอดเลยแป๊บเดียวแป๊บเดียว แต่เพราะมันมีความหลงมันเข้าไปยึดจับวิญญาณดวงใหม่ต่อไม่ทันเข้าไม่ได้สักทีนะ พุทธเจ้าเรียกตรงนี้ว่าช่อง ช่องว่างในที่คับแคบ นะ มันนิดเดียวจริงๆ1 ในล้านวินาทีอย่างเนี้ยมันนิดเดียวนะมันคับแคบมากนะเปรียบเหมือนการแทงขนทรายด้วยขนทรายผ่าแล้ว7แหล่ง นะเอาขนสัตว์มาผ่าเป็น7ส่วนอีกแล้วเอามาแทงกันเนี่ยโอ้มันยากมากโยม นะมันละเอียดมาก นะ นั้นเรื่องของสติเป็นอย่างนี้